ธัญญ่าไม่ต้องถาม เป๊กโพสต์เองเลย ผู้ดูแลสองคน ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ เมียไม่ต้องถาม เป๊กบอกเองเลย เพิ่งเจอ ธัญญ่า ธัญญาเรศ ภรรยา คอมเมนต์ถามไม่กี่วัน เป๊ก สัญชัย โพสต์ภาพไปเที่ยวธรรมะเป็นที่พึ่ง แล้วเมียเข้ามาคอมเมนต์ถาม ใครถ่าย ผู้ดูแลคนไหนบอกมาล่าสุดไปเที่ยววัดเขาขุนพนม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เป๊กโพสต์ภาพสามภาพของตัวเอง พร้อมแคปชั่นประกาศชัดเจน แบบเมียจะได้ไม่ต้องมาถามเลยว่า พระเจ้าตากธรรมะเป็นที่พึ่ง คนดูแลสองคน ทำเอาคนบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก อาทิ พลอย พลอยพันธุ์ บี้เดอะสกา มาวิน เป็นต้น ร่วมยกมือไหว้อนุโมทนาบุญด้วย ขณะที่ส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์แซวแคปชั่นสนั่นเลยทีเดียว อาทิ ผู้ดูแลสองคน รายงานโดยไม่ต้องมีคนถาม น่ารักค่ะ รีบบอกไม่รอให้ภรรยาถาม รายงานตัวจะได้ไม่ต้องโดนถามเนาะ สาธุค่ะ ขอให้ดวงตาเห็นธรรม เหมือนแย่พี่ธัญญ่า สองคนคือน้องลียากับพี่ธัญญ่าใช่ไหมคะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ